juliane koepcke เด็กสาวคนเดียวผู้รอดชีวิตจากเครื่องบินตกกลางป่าอะเมซอน จูเลียน เด็กสาวชาวเยอรมัน เกิดที่กรุงลิมา ประเทศเปรู เป็นลูกสาวคนเดียวของฮันส์ วิลเฮม คอปเก้ และมาเรีย คอปเก้ คู่รักนักสัตววิทยา ผู้หลงไหลในผืนป่า ด้วยความรักที่พวกเขามีต่อสัตว์ป่า ครอบครัวคอปเก้ ตัดสินใจย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากใหม่ที่กลางป่าอะเมซอน เพื่อศึกษาพันธุ์สัตว์ป่าได้อย่างเต็มที่ จูเลียนต้องย้ายตามพ่อแม่มาอยู่ที่ศูนย์วิจัยกลางป่า ขณะอายุ สิบสี่ ปี เธอได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตมากมาย และหนึ่งในทักษะที่พ่อแม่มักสอนอยู่เสมอ คือการเอาชีวิตรอดท่ามกลางป่าลึก เธอจดจำทุกอย่างได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการเดินตามลำธารเล็กๆ เพราะนั่นคือสัญญาณของการมีอยู่ของมนุษย์ พ่อมักบอกเธอเสมอว่าที่ใดมีน้ำที่นั่นย่อมมีมนุษย์ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เธอยังเรียนรู้วิธีทำแผลจากพ่อ นั่นคือการเอาน้ำมันมาราดบนบาดแผล เพื่อให้พวกหนอนแมลงหลุดออกมา ไปจนถึงการฟังเสียงสัตว์ป่าแต่ละชนิด ว่ามีความดุร้ายหรือเป็นมิตร และการแยกประเภทของผลไม้ที่มีพิษ ทั้งหมดถูกบันทึกไว้ในสมองของเธอโดยอัตโนมัติ แม้บทเรียนชีวิตเหล่านี้จะมีโอกาสน้อยมากที่จะได้ใช้ แต่เธอไม่เคยลืมแม้แต่เรื่องเดียว จูเลียนเรียนจบมัธยมปลายในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวา และวางแผนเดินทางกับแม่ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวา เพื่อไปอยู่กับพ่อที่ศูนย์วิจัยกลางป่าอีกครั้ง โชคร้ายที่ทุกสายการบินมีคนจองตั๋วเดินทางกันเต็มหมด เธอจึงเลือกจองแลนซ่า สายการบินโลคอสต์ที่ขึ้นชื่อว่ามีความปลอดภัยต่ำที่สุดก็ว่าได้ แม้ว่าในครึ่งชั่วโมงแรกของการบินจะราบรื่น พนักงานเสิร์ฟขนม น้ำให้แม่และเธอตามปกติ สองแม่ลูกกินอาหารด้วยความเปรมปรี เธอหันไปคุยเล่นกับแม่ที่นั่งอยู่ตรงกลาง ถัดจากแม่ก็มีผู้ชายร่างใหญ่นั่งอยู่ข้างๆ เที่ยวบินจากลิมาไปยังปูคาป้าใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณ บรรยากาศบนเครื่องบินอบอวลไปด้วยมวลแห่งความสุข ทุกคนกำลังกลับบ้านไปหาครอบครัวในวันคริสต์มาสเพื่อเฉลิมฉลองช่วงเวลาสุดท้ายของปีด้วยกัน เวลาผ่านไปแค่ สามสิบ นาที ทุกอย่างกลับพลิกผัน เครื่องบินสั่นอย่างรุนแรง ข้าวของที่ใส่ไว้บนที่นั่งเหนือศีรษะเริ่มหล่นกระจาย ของขวัญ กระเป๋าเดินทาง ร่วงหล่นลงมาราวกับสายน้ำหลาก ทุกคนกำลังแตกตื่น ส่งเสียงกรีดร้องแข่งกับฟ้าผ่าที่ดังขึ้นระลอกแล้วระลอกเล่า มันจบแล้วจูเลียน น้ำเสียงของแม่ที่พูดกับเธอสั่นเครือ และนั่นคือคำสุดท้ายก่อนที่แรงลมจะกระชากเครื่องบินแตกเป็นเสี่ยงๆ แม่ของเธอหายไปแล้ว ผู้ร่วมเดินทางเกือบร้อยชีวิตหายไปในพริบตา ทิ้งเธอให้ลอยเคว้งอยู่กลางอากาศเพียงลำพัง ก่อนที่ร่างของเธอจะกระแทกพื้นในเวลาต่อมา ทุกอย่างมืดสนิท จูเลียนตื่นขึ้นมาบนกิ่งไม้ในป่าใหญ่ เธอค่อยๆขยับตัว ก่อนจะพบว่าเบ้าตาซ้ายของเธอบวมเป่ง กระดูกไหปลาร้าหัก ส่วนขาก็ขยับได้ลำบาก แขนก็ไร้กำลัง สายตาก็พร่าเลือน เพราะแว่นตาหล่นหายไปเป็นที่เรียบร้อย เธอค่อยๆไถตัวลงจากต้นไม้ ก่อนสติสัมปชัญญะจะหลุดหาย ฉันจะไม่มีวันลืมภาพวันนั้น วันที่ฉันลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วเห็นร่างของตัวเองพาดอยู่บนกิ่งไม้กลางป่าใหญ่ มีเพียงความเงียบและต้นไม้อยู่รอบตัวฉัน แมลงคือศัตรูตัวฉกาจ หากหลงป่าให้ตามหาสายน้ำ อย่ากินผลไม้หรือพืชที่ไม่รู้จัก กฎเหล็กสามข้อที่จูเลียนท่องขึ้นใจ เธอเดินคลำทางพยายามหาของกินประทังชีวิต แต่โชคร้ายที่ในเดือนธันวาคมไม่ใช่ฤดูกาลที่ผลไม้จะงอกงาม จูเลียนพยายามร้องตะโกนหาผู้เป็นแม่ แต่ไร้เสียงตอบรับ ทุกอย่างเงียบงัน และมีเพียงเสียงใบไม้และสัตว์ป่าที่ส่งเสียงอื้ออึงทั่วผืนป่า ทุกครั้งที่จูเลียนตัดสินใจเดินไปหาแหล่งน้ำ เธอมักปารองเท้าแตะที่เหลืออยู่เพียงข้างเดียวไปข้างหน้า เพื่อไล่งูพิษให้พ้นจากทางเดิน จูเลียนใช้วิธีนี้ตลอด และเธอก็รอดพ้นจากการถูกงูกัด มีเพียงบาดแผลจากการตกเครื่องบินที่เริ่มเน่าและกินเนื้อลึกมากขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าพระเจ้ายังไม่ละทิ้งเด็กสาวผู้เคราะห์ร้ายคนนี้ จูเลียนได้ยินเสียงเครื่องบินออกตามหาผู้มีชีวิตรอด แต่ป่ารกชัฏทำให้พวกเขามองไม่เห็น และเธอก็ไม่มีกำลังมากพอที่จะส่งเสียงตอบกลับหน่วยค้นหา อากาศร้อนชื้นกำลังทำร้ายร่างกายที่บาดเจ็บของเด็กสาวในชุดเดรสบางๆ ซึ่งไม่อาจต้านทานความหนาวเหน็บยามกลางคืน ร่างกายของเธอกำลังถึงขีดจำกัดมากขึ้นทุกที ย่างเข้าเช้าวันที่สี่ จูเลียนได้ยินเสียงนกป่าชนิดหนึ่ง เธอรีบพาร่างออกตามหานกตัวนั้น เธอจำมันได้ นกที่พ่อพร่ำบอกว่าอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำ และใช่จริงๆ เธอเจอธารน้ำแข็งเข้าให้แล้ว จูเลียนไม่มีเวลาคิดนานนัก เธอก้าวลงในธารน้ำพร้อมกับกิ่งไม้ค้ำร่าง ถึงจะรู้อยู่แก่ใจว่าในน้ำก็อันตรายไม่ต่างกัน มีทั้งไคแมนและปลาดุร้ายอีกหลายชนิดที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้ แต่พ่อเธอบอกว่าปลาปิรันย่าจะอันตรายก็ต่อเมื่ออยู่ที่น้ำตื้น เธอจึงเดินไปกลางแม่น้ำ ปล่อยร่างให้ไหลไปตามสายน้ำ กระทั่งเจอเข้ากับเศษซากเครื่องบินอีกส่วนหนึ่งของลำ เธอเดินไปดูว่าใช่ศพของแม่เธอหรือเปล่า หลังจากพลิกดูร่างไร้ชีวิต เธอก็เผลอถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งใจ ก่อนจะรู้สึกเสียใจในภายหลังที่คิดเช่นนั้น ฉันคิดว่าแม่อาจเป็นหนึ่งในร่างเหล่านั้น ตอนที่ฉันตรวจดูก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นทาสีเล็บเท้า และนั่นทำให้ฉันถึงกับโล่งอก เพราะแม่ไม่เคยทาเล็บเลย แต่บอกตามตรงว่าละอายใจตัวเองเหลือเกิน ที่คิดอย่างนั้นกับผู้หญิงตรงหน้า วันที่สิบของการเอาชีวิตรอด สติของจูเลียนเริ่มเลือน แผลของเธอมีหนอนชอนไชและมีแมลงมาวางไข่ เธอเห็นพวกมันขยับอยู่ในแผลของเธอ ร่างกายของเด็กสาวกำลังจะเน่า เธอกำลังจะตาย โชคดีที่สายน้ำไม่ละทิ้งเธอ เด็กสาวเริ่มเห็นสัญญาณของอารยธรรมมนุษย์ เรือ และกระท่อมหลังเล็กตั้งอยู่ไม่ไกลจากที่เธออยู่มากนัก จูเลียนลากตัวเองเดินไปยังกระท่อมหลังนั้น ก่อนจะควานหาน้ำมันเครื่องยนต์มาราดที่บาดแผลของเธอ ฉันทรมานทุกครั้งที่หนอนพยายามมุดเข้าไปในแผล ฉันดึงหนอนออกมาได้ราวสามสิบตัว และบอกตามตรงว่าฉันภูมิใจในตัวเองมากจริงๆ เธอตัดสินใจนอนพักที่กระท่อมหลังนั้น วันรุ่งขึ้น เธอตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงผู้ชายคุยกันด้านนอก พวกเขามีท่าทีหวาดกลัวและตื่นตระหนกไม่น้อยที่เห็นผู้หญิงผมบลอนด์นอนบาดเจ็บเจียนตายอยู่ที่กระท่อม พวกเขาคิดว่าฉันเป็นเทพธิดาแห่งน้ำ เพราะฉันมีผมบลอนด์และผิวขาวซีด ก่อนที่พวกเขาจะคิดกันไปไกล เธอรีบแนะนำตัวและบอกว่าเธอประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกเมื่อไม่กี่วันก่อนเป็นภาษาสเปน ซึ่งนั่นก็เป็นอีกหนึ่งทักษะที่พ่อแม่สอนเธอไว้เมื่อนานมาแล้ว สวัสดี ฉันชื่อจูเลียน เสียงที่แหบแห้งของเธอเอ่ยปากทักทายคนแปลกหน้า พลันน้ำตาของเด็กสาวก็ไหลทะลัก เธอร้องไห้ด้วยความดีใจ หลังจากที่ชายแปลกหน้าได้สติกลับมา พวกเขารีบพาเธอไปโรงพยาบาลทันที จูเลียนปลอดภัย แต่จิตใจเธอกลับแตกร้าว เธอไม่อาจลืมความโหดร้ายที่เผชิญมาตลอด สิบเอ็ด วันในป่าอเมซอนได้เลย เหตุการณ์เครื่องบินสายการบินแลนซ่า ไฟลท์ ห้าศูนย์แปด ตก มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด คน เป็นลูกเรือ หก คน และผู้โดยสาร แปดสิบห้า มีผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งคน วันที่ สิบสอง มกราคม หน่วยค้นหาเจอร่างของมาเรียคอปเก้ ผลการชันสูตรพบว่าเธอไม่ได้เสียชีวิตทันทีจากเหตุเครื่องบินตก แต่เสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บ ต่อมาจูเลียนเรียนจบปริญญาเอก และแต่งงานมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุข แต่ฝันร้ายเหล่านั้นยังคงตามหลอกหลอนเธอ หลังจากทำใจนานเกือบ สี่สิบ ปี เธอกลับไปยังที่เกิดเหตุอีกครั้ง เพื่อบันทึกสารคดีเหตุการณ์เครื่องบินตกในครั้งนั้น ชื่อเรื่อง Miracles Still Happen ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กับ The Story of Juliane Koepcke Wing of Hope ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปัจจุบัน ดอกเตอร์จูเลียนในวัย หกสิบแปด ปี ยังคงเดินตามรอยผู้เป็นพ่อและแม่ เป็นนักชีววิทยาที่รักและหวงแหนผืนป่ายิ่งกว่าสิ่งไหน และเฝ้าถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมเธอจึงเป็นคนเดียวที่รอดชีวิต และตกตะกอนได้ว่าชีวิตของเธอมีไว้เพื่อดูแลป่า ฉันได้รับชีวิตที่สอง ฉันจะใช้มันเพื่อปกป้องผืนป่า